โอเคนะครับ ข้างหลังของเรานะครับ Toyota Fortuner นะครับผมกำลังจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ flushing ใช่ไหมครับ ช่าง flushing น้ำมันเกียร์นะครับผมโดยใช้เครื่อง Motul EVO นะครับ ข้อดีของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ธรรมดาถ้าสมมุติเราขันน็อตออกจากอ่างน้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับ หรือดูดออกเนี่ยมันจะออกมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่จากการใช้เครื่องนี้นะครับเขาเรียกว่าดูดออกมาจนหยดสุดท้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายเข้าไปโดยใช้แรงดันจากเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปในรถนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง O-ring นะครับ จะไม่มีเสียแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีนะครับ ของรถที่ใช้ไปประมาณ แปดหมื่นถึงแสนกิโลเนี่ยแน่นอนนะครับ การ shift เกียร์การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะไม่ค่อย smooth นะครับ แต่หลังจากที่เราทำการ flush นะครับผมแน่นอนครับออกไปเกียร์จะเกือบเหมือนใหม่เลยนะครับ การ shift เกียร์การเข้าเกียร์ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ วันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับ เลือกใช้ เอ ที เอฟ ซิกซ์ นะครับ เอ ที เอฟ ซิกซ์ นะครับ เป็นน้ำมันเกียร์นะครับสำหรับเกียร์ที่มีเฟือง และแน่นอน Fortuner เป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับ มีเกียร์ค่อนข้างชิดนะครับ ต้องการ approval Toyota ดับเบิลยู เอส นะครับ ตัวนี้รองรับนะครับ Toyota ดับเบิลยู เอส นะครับ ใช้ได้แน่นอนนะครับผม ใช้กี่ลิตรครับวันนี้ สิบสอง ลิตรนะครับ ก็พอเปลี่ยนถ่ายนะครับ จากอ่างที่มันจะเก็บน้ำมันเกียร์อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันยังจะค้างอยู่ที่ torque converter อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พอใช้เครื่องนี้นะครับ น้ำมันจะออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ น้ำมันเก่า แล้วเราจะทดแทนเข้าไปทั้งที่ในอ่างและที่ torque converter ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายกันครับ